ข่าวดี สถานการณ์การปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่ยืดเยื้อมาถึง 34 วันอาจใกล้สิ้นสุดลงแล้ว สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสมาชิกพรรครีพับลิกันและเดโมแครตในวุฒิสภาเริ่มส่งสัญญาณบวกว่าอาจมีโอกาสตกลงร่างงบประมาณเพื่อยุติการปิดหน่วยงานรัฐบาลได้สำเร็จ ก่อนหน้านี้จุดยืนของทั้งสองพรรคแตกต่างกันอย่างมาก ทำให้เกิดการปิดหน่วยงานรัฐบาลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเดโมแครตต้องการให้รีพับลิกันเจรจาเรื่องการขยายเงินอุดหนุนประกันสุขภาพสำหรับผู้มีรายได้น้อยก่อน แต่รีพับลิกันยืนกรานว่าจะต้องผ่านร่างงบประมาณก่อนนี่คือสาเหตุที่ทำให้ข้าราชการจำนวนมากต้องพักงานชั่วคราวและกระทบต่อโครงการช่วยเหลือต่างๆ รวมถึงเงินเดือนของทหารและเจ้าหน้าที่ด้านการบิน แต่แล้วสัญญาณแห่งความหวังก็เริ่มปรากฏ นายจอห์นทูนผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาจากพรรครีพับลิกันกล่าว เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนว่าเขามองเห็นโอกาสที่จะยุติการปิดหน่วยงานรัฐบาลแล้วเนื่องจากกระบวนการต่างๆ ดูเหมือนจะคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้านนายดิกดูบินวิปเสียงข้างน้อยในวุฒิสภาจากพรรคเดโมแครตก็แสดงความเห็นในทำนองเดียวกัน นางซูซานคอลลิน ประธานคณะกรรมการจัดสรรงบประมาณวุฒิสภาสหรัฐ เผยว่ามีความคืบหน้าเกิดขึ้นจากการที่เดโมแครตส่งสัญญาณพร้อมแก้ไขปัญหาที่ขัดขวางอยู่ทีมงานของทั้งสองพรรคทำงานกันอย่างหนักในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์ในสัปดาห์นี้ดูดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนๆแต่อย่าเพิ่งวางใจ นางคอลลินเน้นย้ำว่าสถานการณ์อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาและยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ และอะไรคือประเด็นที่ยังต้องถกเถียงกันอยู่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสายกลาง 4 คน รีพับลิกัน 3 คน และเดโมแครต 1 คน เสนอแผนที่จะขยายการลดหย่อนภาษีตามกฎหมายประกันสุขภาพ โอบามาแคร์ เป็นเวลา 2 ปี แต่จะมีการจำกัดเพดานรายได้ของผู้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีนี้ ประเด็นร้อน นี่อาจเป็นทางออกที่ช่วยให้ทั้งสองพรรคหาจุดร่วมกันได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงการยืดเวลาออกไปอีก คุณคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย